บูบูครับ daddy นะ โอ้ baby เพิ่งกินนมเสร็จนี่คือเขาทำให้ burp เหรอ
ใช่ค่ะท่านี้น่ารักนะ
แล้ว baby ทำไมต้องยักคิ้วขนาดนั้นล่ะลูก
เป็นแบบนี้ทุกทีน่าจะตกใจตื่นเวลาจะต้อง burp
เหรอลูก
ใช่
โถบู โอ้โหทำไมหน้ายุ้ยขนาดนี้ลูกวันนี้ ฮะหรือว่าเป็นมุมนี้
น้ำหนักหนูจะกลับมาถึงตอนก่อนคลอดแล้ว
เย้ แล้วบูบูต้องเลิกข่วนหน้าตัวเองได้นะลูกนะ ไม่จะเกาหน้าตัวเองบ่อยอย่างนั้นไม่ได้นะคะเป็นรอยนะคะคุณพ่อไม่ยอมนะคะ Hello baby
อยากกิน
Hello baby Baby วันนี้
อยากกิน
baby เหมือนใครเอ่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอถ่ายภาพนี้ที่ไม่มีผ้าห่อหน่อย
โถบูบูของ daddy น่ารักอีกละ แง่สัญญาณบูกินอีกแล้วเหรอลูก เมื่อกี้หนูเพิ่งกิน burp เสร็จกินอีกรอบหนึ่ง โอ้โหหนูกินเก่งไม่ใช่ย่อย
เขาพักไง นี่ก็ไม่กินละตาแป๋วมอง งำ
แง่สัญญาณแย่จังเลยโอเคได้ละ
งำ
โอ้ยน่ารัก เออ
ร้องละร้องละจะเอาอะไรลูก
คิดถึง daddy ไง
อะไรลูก
คิดถึง daddy ใช่ไหม บูบู โอ้ยเห็นชัดแล้วอ้าวไม่ชัดอีกแล้ว
โอ้โห ปากหาหัวนมอ่ะ
ใช่
หนูอดกินนมใช่ไหมล่ะ
บู daddy มาแอบดูหนูกินนะคะ
กินแบบนี้ก่อน เออ อะไรนั่น
เบบีบู ตาโตเชียวบู
อ๋อ้
โอ นี่ค่า burp หนูเหรอ <laughs>
มาละถ้าคิ้วเลิก
อืม
ทุกที่ที่เบิร์บ ใช่ไหมคะ อีกนิดนึงไหม อีกนิดนึง
บูบูเอานมอีกไหมลูก ฮัลโหล
เอา
เอาโอ้อ้าปากหวอเลยบูบูวันนี้บูบูหน้าเหมือนใครอ่ะ daddy ดูไม่ออกวันเนี้ย
เหมือนอยู่
เหรอวันนี้บูบูเหมือน
วันนี้
daddy เหรอ อ่ะไอฟิล์มมันบังตลอดเลยอ่ะ
ค่ะ
บูบูของ daddy ไหน
จะได้
เบบูทำตาหนักเหมือนเดิมเหรอคะบูบูพยายามลืมตาแล้วก็ลืมไม่ขึ้นเหรอคะบูบู
ใช่ค่ะ
ไหน บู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 ลืมตาดิลูก เออตาหนักอีกแล้วบูบูนอนเก่งจังเลยยิ้มเย้
ตาหนักค่ะยิ้ ม
daddy คิดถึงที่สุดเลยรู้ไหม
ยิ
คุณแม่
้ ม
ที่คุณแม่ถ่ายมันมีอันเนี้ยเงาอ่ะนิดนึงอ่ะนิดนึง เออได้ละ บูบ
ยิ้ม
ู เอามีร้านนี่หนักกว่าเลยข้างบนนี่โอเคอ้าวเฮ้ยสัญญาณเฮ้ยอ้าว เย้บูบูขา
หนูยิ้ม บอกอย่างแรกคือกินเก่ง
โอ้ baby บูของ daddy ยิ้มให้ daddy หน่อยได้ไหม
สบายค่ะ
คุณแม่กับคุณพ่อมาเยี่ยมนะคะ เอ๊ะเมื่อกี้หนูยังขยับอยู่เลย